ZBOM แบรนด์ตกแต่งบ้านระดับ high-end ของจีน เปิดตัว Flagship Store ระดับ เวิล์ดคลาส ครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมเปิดแผนกลยุทธ์เจาะตลาดโลก เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เครื่องเรือน ZBOM ซึ่งเป็นตัวแทนในอุตสาหกรรมการตกแต่งบ้านของจีน ได้จัดงานเปิดตัวระดับ เวิล์ดคลาส ครั้งแรกในต่างประเทศ โดยเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ระดับ เวิลด์คลาส และการเปิดตัวกลยุทธ์ระดับโลก ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงเทพประเทศไทย ในธีม Better Home Better Life สุดยอดบ้านในอุดมคติ โดยมีแขกพิเศษเช่นคุณจางเซียวเซียว ที่ปรึกษาสำนักเศรษฐกิจและการพาณิชย์ สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ผู้บริหารเครื่องเรือน ZBOM คุณอธิษฐานเพชรรัตน์ ซี อี โอ แห่ง เอ พี หนึ่งหกแปด Connection ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัท ZBOM แห่งประเทศไทย เข้าร่วมและกล่าวสุนทรพจน์สำคัญ รวมถึงการหารือเกี่ยวกับรูปแบบการพัฒนาใหม่ของอุตสาหกรรมการตกแต่งบ้านของประเทศไทย และหารือเกี่ยวกับการยกระดับแบรนด์จีนไปสู่ตลาดโลก
จัดงานวันนี้นะครับบริษัท ZBOM เนี่ยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศจีนนะครับ ทำเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่ของของประเทศจีนครับแต่ว่าใช้ดีไซเนอร์เนี่ยทางของทางยุโรปนะฮะก็วันนี้ก็เป็นการรวมตัวกันของ dealer ทั่วโลกที่อยู่ในเครือของ ZBOM นะครับซึ่งมีหลายประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยแล้วก็เลือกจัด งานที่ประเทศไทย สัดส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมี อยู่ที่ ซี ดี ซี นะครับซึ่งก็จะดูแลในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ของ ZBOM ในประเทศไทยครับ
ค่ะในส่วนของประเทศไทยเองค่ะทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะเป็นพันธมิตรกับทาง ZBOM
อย่างนี้ครับธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าธุรกิจอสังหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมหรือโรงแรมของเราเนี่ยก็ได้รับการตอบรับทางชาวต่างชาติและชาวไทยที่เข้ามาลงทุนในประเทศนะครับซึ่งทำให้ตลาดของเฟอร์นิเจอร์ปัจจุบันเนี้ย เจริญเติบโตได้ดีครับแต่ว่าที่ตัดสินใจจริงๆเลยกับ ZBOM เนี่ยเนื่องจากว่า ZBOM เนี่ยเป็นโรงงานขนาดใหญ่สามารถผลิตสินค้า ร้อยชิ้นพันชิ้นหมื่นชิ้นเนี่ยในเวลาเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ในเรื่องว่าถ้า เรารับงานโปรเจกต์เช่นหมู่บ้านจัดสรร หนึ่งพัน หลังหรือคอนโดมิเนียมห้าร้อยห้องพันห้องเนี่ยเราสามารถกำหนดระยะเวลาแล้วเป็น High Quality ได้เวลาเดียวกันครับ
จุดเด่นหรือว่าข้อแตกต่างสำหรับแบรนด์ ZBOM ที่ทำให้มันแตกต่างจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ทั่วโลกมันคืออะไรคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นของ ZBOM เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีเราใช้เครื่องจักรเราใช้หุ่นยนต์นะครับโรงงาน มูลค่าหลายหมื่นล้านบาทของ ZBOM เนี่ย ใช้อุปกรณ์หุ่นยนต์ใช้ Intelligent เทคโนโลยีเข้ามาช่วยหมดเลยเพราะฉะนั้นความมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ cutting ปิดผิวทำสีต่างๆเนี่ยก็จะมีความเป็นมาตรฐานสูงครับเพราะว่าใช้เป็นหุ่นยนต์ครับ
ค่ะการ นำเข้าเฟอร์นิเจอร์ของทาง ZBOM เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะทางไทยเองเราจะต้องมีการเหมือนปรับเพื่อให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนไทยหรือการใช้งานของคนไทยไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับต้องอธิบายว่าแบรนด์ ZBOM เนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่ผลิตสินค้าตามดีไซน์
อืม
ของเอ่อผู้ต้องการนะครับ เช่นเอ่อคุณลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะมีดีไซน์แบบนี้ บางคนก็มีดีไซน์เองอยู่แล้วนะครับ มี interior อยู่แล้วก็เอาแบบเนี่ยมาให้ทาง ZBOM ทาง ZBOM เนี่ยก็จะเลือก material ที่ตรงตามเฉดสี ตรงตามเอ่อรูปแบบที่ลูกค้าต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ZBOM ก็คือจะผลิตสินค้าได้ตามต้องการของลูกค้าครับ
อืมความคาดหวังในเรื่องของตลาดเฟอร์นิเจอร์สำหรับ ZBOM ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
คือตลาดเฟอร์นิเจอร์ในประเทศไทยนะครับความคาดหวังของ ZBOM เนี่ยเราก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่งในห้านะครับของตลาดเฟอร์นิเจอร์ไทย ซึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่ท้าทายครับ แต่ว่าด้วยศักยภาพของทาง ZBOM ด้วยศักยภาพของเอ่อกำลังการผลิตเนี่ยเราเชื่อว่าเอ่อยังไงก็ดีกว่าการที่จะใช้บุคลากรในการผลิต แล้วก็ใช้หุ่นยนต์เพราะมีความมาตรฐานสูงกว่าครับ
อืมคาดหวังที่จะขยายไปสู่ตลาดโลกเลยไหมคะสำหรับตัว ZBOM เอง
ตอนนี้ครับ ZBOM ก็อยู่ในตลาดโลกอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เรามามีสินค้าเพิ่มเติม และทำให้เรื่องที่ ยากในสมัยก่อนให้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ ZBOM มีอยู่หลายประเทศทั่วโลกครับ
สำหรับในประเทศไทยมีมีแนวโน้มจะขยายสาขา
แน่นอนครับสำหรับในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เรามีโชว์รูมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับคือเอ่ออยู่ที่คริสตัลดีไซน์นะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยเราจะขยายไปที่ภูเก็ตนะครับ พัทยาระยอง และรวมถึงในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีสาขาเพิ่มเติมนะครับ เช่นเอกมัยทองหล่อ ใน สอง ปีนี้เราจะขยายประมาณ สิบ กว่าสาขานะครับ
ตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นใครยังไงบ้างคะเป็นเป็นบริษัทหรือเป็นบุคคลยังไง
ครับ ครับกลุ่มลูกค้านะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยเรามีอยู่หลักๆนะฮะก็คือกลุ่มลูกค้า retail ทั่วไปนะครับ ที่จะเดินเข้ามาที่โชว์รูมนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเราจะเน้นงานโปรเจกต์นะครับ งานโปรเจกต์ก็คือเอ่ออย่างเช่นหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมตามโปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยดีไซเนอร์กลุ่มดีไซเนอร์ที่ดีไซเนอร์แล้วต้องการ material เพราะว่าทุกวันนี้ดีไซเนอร์ต้องยอมรับว่าดีไซเนอร์ออกแบบเสร็จ แต่เมื่อออกแบบแล้ว ไม่สวยออกมาตามที่เขาคาดหวัง เนื่องจากก็ต้องไปจ้างผู้รับเหมาหรือบุคลากรเนี่ย แต่ว่าด้วยคุณภาพเนี่ยยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเน้น สาม หลักนี้ และจะตอบโจทย์ปิดปัญหาทั้งหมดให้กับประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์ครับ เพราะจะใช้คุณภาพเข้ามาครับ
หมายถึงแล้วโรงงานผลิตนี้จะอยู่ที่เมืองจีนหรืออยู่ที่ประเทศไทย
เรียนให้ทราบครับโรงงานผลิตของ ZBOM นะครับเป็นโรงงานขนาดใหญ่ลงทุนหลายหมื่นล้านบาทนะครับจะอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะและทุกอย่างเนี่ยเราจะผลิตเป็นระบบ modular นะครับผลิตออกมาเป็นชิ้น เมื่อผลิตเป็นชิ้นเสร็จแล้วประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่แค่ประกอบนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุทุกชิ้น อย่างนี้ครับ ZBOM เนี่ย อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าบางสินค้าของเราเนี่ยฮะก็เป็น E ศูนย์ นะครับก็คือไม่เป็นมลพิษต่อผู้อยู่อาศัยครับ
อือฮึแล้วปัญหาการขนส่งหรือว่าอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ZBOM เนี่ยเรามีทั้งขนส่งทางเครื่องบินขนส่งทางเรือซึ่งใช้เวลาเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นเองครับหลังเราเรารับออเดอร์จากลูกค้าเสร็จมีการดำเนินการทำ process การค้าขายและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สั่งไปทางประเทศจีนนะครับผลิตสินค้าก็ใช้เวลา เจ็ด วันถึง สิบ วันในการเดินทางครับ
ค่ะการนำเข้าเป็นพันธมิตรกับทาง ZBOM อะค่ะเราได้มีการรับการสนับสนุนจากทางสถานทูตจีนหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อมีครับเพราะว่า ZBOM เราก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ในประเทศจีนนะครับทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็ให้ความสนใจให้การกำกับดูแลนะครับก็เป็นถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีแล้วก็ต้องขอบคุณสถานกงสุลจีนนะครับรวมถึงทางประเทศไทยเองนะครับเกี่ยวกับการนำเข้าก็ทุกอย่างก็ลงตัวดีครับ
แล้วความร่วมมือครั้งนี้นี่จะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจหมายถึงว่าในประเทศไทยแล้วก็ขยายไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่เราจะมีโอกาสทางธุรกิจ
ครับก็ผมก็หวังครับว่าผมเองเนี่ยเราเป็น ZBOM ประเทศไทยนะครับเราก็อยากที่จะไปประเทศเพื่อนบ้านแต่ผมก็เชื่อว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็อยากจอยกับ ZBOM อยู่แล้วนะครับก็เป็นโอกาสของเขาฮะก็ก็ถือว่าก็เชิญชวนแล้วกันนะครับครับ
ได้ได้ตั้งเป้ารายได้ของการมาลงทุนครั้งนี้
เอ่อผมตั้งเป้าอย่างนี้ครับว่าจากการศึกษาเนี่ยในตัวเลขของเฟอร์นิเจอร์ในประเทศไทยนะครับซึ่งก็มีมูลค่าสูงมากก็สูงตาม asset นะครับสูงตามมูลค่าของการก่อสร้างมูลค่าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับผมตั้งเป้าอย่างนี้ครับว่าเราจะทำยอดขายเนี่ยนะครับปีหนึ่งประมาณ ห้าพันถึงหกพัน ล้านบาทครับ
各位泰国的媒体界的朋友们，还有泰国的这个观众们，大家好，我是志邦家居的 V P 啊，肖清平。这次我们在泰国曼谷，美丽的曼谷，呃，召开这样的全球的产品发布会以及全球战略的发布会，啊，我们是第一次啊，对我们志邦来说也是历史上第一次在在中国境外啊。那么中国和泰国呢是两国一家亲，中泰文化呢源远流长，所以我们这次的发布会呢选择在泰国召开，也是因为我们这个一个是我们要从这里啊，这个通过这个发布会呢走向全球，因为我们的海外业务啊也是应该说跟泰国的曼谷也是有非常这个深的根源啊。二零二二年，二零二二年的一月份，我们的海外品牌专卖店啊，第一家专卖店，志邦的海外品牌第一家专卖店在曼谷开开办，是吧？那么这样的，我们一开开了这家专卖店以后呢，我们立刻就啊受到了当地和我们的本地的客户的一个欢迎，非常受欢迎。那这样增加了我们在这里啊，把我们品牌根植在泰国、根植曼谷这样的一个信心。那么今天的这个发布会，大家也看到了，我们带来一个新的产品。那么从这里呢，我们更有信心。那我们希望呢，在后面的这个整个的品牌出海过程中，我们以泰国为起点啊，那么根植泰国，把品牌在中国呃，在中国品牌把在泰国的根植，把它提升啊，让我们的海外业务呢走向全球，做得更好。也谢谢泰国的这个媒体，也谢谢朋友们，谢谢我们的泰国的客户，谢谢泰国人，谢谢。